เสื้อผ้ากระเป๋าที่เปื้อนโคลนของแรงงานกัมพูชากว่า ห้าสิบเอ็ด ชีวิตที่ลักลอบข้ามแดนผ่านช่องทางธรรมชาติผ่านผ่านบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะลักลอบกลับเข้ามาในประเทศไทยต้องเดินเข้าป่าข้ามคลองเพื่อมาหางานทำแต่ถูกกองกำลังบูรพากองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่จับกุมไว้ได้ทั้งหมดครับ การจับกุมแรงงานจำนวนมากครั้งนี้ครับสืบเนื่องจากการข่าวพบว่าจะมีการลักลอบข้ามแดนผ่านบริเวณดังกล่าวเจ้าหน้าที่จึงได้วางกำลังเฝ้าติดตามโดยใช้โดรนจับความร้อนสำรวจบริเวณชายแดนก่อนจะพบกลุ่มคนจำนวนมากครับ พันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศระบุว่าจุดที่แรงงานกัมพูชาลักลอบข้ามแดนมานั้นอยู่บริเวณหลักเขตที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ครับซึ่งกัมพูชายังไม่ได้เก็บทุ่นระเบิดแต่ฝั่งประเทศไทยได้ดำเนินได้ดำเนินการเก็บกู้แล้วการลักลอบข้ามแดนผ่านทุ่นระเบิดสะท้อนให้เห็นนะครับว่าแม้จะเสี่ยงชีวิตแต่ชาวกัมพูชากลุ่มนี้กลับยอมเสี่ยงเพียงเพื่อต้องการกลับมาหางานทำในประเทศไทยครับ
สี่สิบเจ็ดไปสี่สิบแปดนะครับพื้นที่ตรงนี้ซึ่งซึ่งมีวัตถุระเบิดยังไม่ได้เก็บกู้แต่เขาก็ทำการลักลอบเข้ามาก็ไม่ไม่ไม่กลัวเรื่องของระเบิด
ทำไมเขาถึงยอมเสี่ยงมาในในจุดที่มันยังไม่ปลอดภัย
ก็ต้อง เช็คกับเขาดูสัมภาษณ์ดูว่าว่าเป็นยังไงแต่คิดว่าก็น่าจะในเรื่องของ การลักลอบเข้าเมืองมาเพื่อที่จะมาหางานทำในในฝั่งไทยเพราะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยอาจจะไม่มีงานรองรับแล้วก็ไม่มีในเรื่องของ ไม่มีอะไรจะกินอะไรมาเนี่ยนะครับ
อืม
ครับ
พี่โค้ดตรงตรงนั้นดงระเบิดเยอะไหมฮะ
แต่อันนี้
เยอะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่เก็บกู้ครับ
ยังไม่เก็บกู้เลยทั้งสองประเทศ
พื้นที่ ยังไม่เก็บกู้ครับใช่เออของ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 ฝั่งเราอย่างเดียวของฝั่งเราอย่างฝั่งเดียวฝั่งฝั่งฝั่งเขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าว่ามีหรือเปล่าแต่ในพื้นที่ของเรามาตั้งแต่ข้ามข้ามเส้นเขตแดนมาเนี่ยยังมีวัตถุระเบิดที่ไม่ได้เก็บกู้อยู่โซนบ้านภูน้ำเกี้ยง
ของเราเก็บแล้ว อ่า จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าทั้ง ห้าสิบเอ็ด คนเดิมทำงานรับจ้างอยู่ในประเทศไทยครับแต่เมื่อรัฐบาลกัมพูชาประกาศให้เดินทางกลับจึงเดินทางกลับไปเพราะคิดว่าจะมีงานทำแต่เมื่อกลับไปแล้วปรากฏว่าไม่มีงานทำอย่างที่รัฐบาลกัมพูชาแจ้งไว้ครับ ขณะที่วันนี้เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดสระแก้วสาขาอรัญญประเทศได้รังวัดออกโฉนดที่ดินให้กับนายถวิล ภูลสุขที่ได้ยื่นคำขอออกรังวัดจากหลักฐานหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามขนะครับปรากฏว่าข้อเท็จจริงสามารถรังวัดและชี้ตำแหน่งที่ดินได้ครบทั้งสี่ทิศซึ่งสามารถปักหลักเขตได้จำนวนสองด้านด้วยกันนะครับนั่นก็คือที่ด้านทิศเหนือครับแต่อีกสองหลักเขตยังไม่สามารถที่จะปักหลักเขตที่ดินได้บริเวณด้านทิศใต้เนื่องจากเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ครับผลการรังวัดสามารถรังวัดที่ดินนะครับได้เนื้อที่จำนวน ยี่สิบเอ็ด ไร่ หกสิบเจ็ด ตารางวาและหลังจากนี้เจ้าพนักงานที่ดินจะดำเนินการตามกระบวนการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินต่อไปครับ